Bhave ramati kanto yathā.
ไปเก็บให้ยังคุณยาย
Ramati kanto yathā nibbo ca nibbuto.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องคนลูกลำชี ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ผมคนลูกลำชี ขอนำพาทุกท่านมากราบนมัสการ และขอพรจากท่านพระครูสมุห์ตะวัน อิทธิโชโต หรือพระอาจารย์แจ้ วัดน้อมประชาสรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราไปกราบนมัสการขอพรมาพร้อมกันเลยนะครับ
พ่อแม่พี่น้องเข้ามา
คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับภาพวิดีโอที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้คือ เป็นเมตตาบารมีของท่านพระครูสมุห์ตะวัน อิทธิโชโต หรือว่าพระอาจารย์แจ้ วัดน้อมประชาสรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ได้เดินทางมาเข้าร่วมพุทธาภิเษกปลุกเสกวัตถุมงคลใหญ่ เหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดป่าปฐมเทวาราม ตำบลสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ซึ่งขณะนี้ท่านได้เมตตาให้กับในส่วนของญาติธรรมญาติโยมพุทธศาสนิกชน รวมไปถึงในส่วนของศิษยานุศิษย์ที่เข้ากราบนมัสการขอพรจากท่านพระอาจารย์แจ้นะครับ
นะครับ สี่องค์ มีอยู่สี่องค์ ให้นำขวดน้ำมาใส่ ภาชนะมาใส่นะครับ แบ่งปันกันไป คนละเล็กคนละน้อยนะครับ ทดสอบ ตอนนี้สำหรับทุกท่านนะครับที่รอรับข้าวสารตอนนี้ครูบาไก่ก็ จะออกไปแจกข้าวสารแล้วนะครับก็ให้ต่อคิวแถวต่อแถวต่อคิวไว้นะครับอย่าเบียดกัน ครูบาไก่กำลัง เดินออกไปเพื่อที่จะแจกข้าวสารนะครับ ขอทางด้วยนะครับขอทางด้วย ประตูทางออกขอทางด้วยนะครับผมครูบาไก่กำลังออกไปด้านนอก นะครับต่อแถวรอคิวใจเย็นๆเด้อ ครูบาไก่กำลังออกมา อย่าเบียดกัน กราบ ขอบพระคุณในความเมตตาที่ครูบาไก่ได้เมตตาลูกศิษย์ลูกหาอยากอนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพ อนุโมทนากับเจ้าภาพ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้รับบุญข้าวสารนี้เป็นข้าวสารเสก นะพุทธาภิเษกเสร็จแล้วก็แจก นะครับต่อคิวกันเด้อมีจำกัดมีแค่ 1,000 มีแค่ 1,000 ถุงเท่านั้นนะครับ ตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ทุกท่านนะครับที่มุงกันอยู่ก็ดูด้านข้างด้วยนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านกำลังเดินทางกลับก็หลีกทางให้ท่านด้วยนะครับเพื่อความสะดวกในการเดินทางจะได้ไม่ชนท่านนะครับจะได้ไม่เป็นบาปเป็นกรรม นะครับให้ดูด้วยนะครับดูพระดูเณรด้วย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ นะ สำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณก็ยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคนลุกลำชีขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนจากการเฉกเช่นเคยเหมือนเดิมขอให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนมีเงินมีทองใช้กันเยอะกลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
หยิบได้เลยจ้ะ หยิบได้เลยจ้ะลุ้นละ 1,000 บาทค่ะ หยิบได้เลยจ้ะเร็วเลยจ้ะลุ้นละ 1,000 บาท รบกวนอย่ามุงนะครับ ใครที่ ให้ได้นำกันพร้อมกัน อย่าเอาหลาย อย่าเอาหลาย อยากได้ก็เอาแค่ผู้ละถุงก็พอ